สวัสดีครับ ครับ ผมเป็นนักมายากลนะครับ จากกาฬสินธุ์นะครับ
แล้วครับ
ครับผม วันนี้ชื่ออะไรครับ
ชื่อ ต้า
ครับผมยินดีที่รู้จักครับ วันนี้นะครับ มีมายากลใหม่จะมาเล่นด้วยนะครับ
แล้วครับ
ครับ เดี๋ยวจะกรีดไพ่อย่างนี้นะครับ พูดคำว่าหยุดตรงไหนก็ได้
หยุดครับ
หยุดตรงนี้นะครับ หยิบไพ่ใบบนสุดขึ้นไปดูเลยครับ โชว์ให้กล้องดูนะครับ แล้วก็เอาวางไว้ข้างบนอย่างนี้ ตอนนี้ไพ่ยังอยู่ข้างบนนะครับ
ครับ
เดี๋ยวสักครู่จะตัดไพ่ไปอย่างนี้นะครับ
ครับ
แล้วจะโชว์ให้กล้องดู
ครับผม
ว่าไพ่ที่เลือกจะอยู่ตรงกลางอย่างนี้นะครับ
ครับ
แล้วจะค่อยๆยัดลงไป ตอนนี้ไพ่อยู่ไหนครับ
อยู่ตรงกลางครับ
อยู่ตรงกลางนะครับ
อยู่ตรงกลางเลยครับ
จริงหรือเปล่า
จริงมั้ง
เดี๋ยวมาลองดูกัน เดี๋ยวจะนับหนึ่ง เดี๋ยวนะครับ เดี๋ยวจะนับหนึ่ง นับสอง นับสามอย่างนี้ ใช่ไพ่ที่เลือกหรือเปล่าครับ
ใช่ครับ
ครับผม อาจจะสงสัยนะครับ เดี๋ยว ตรวจสอบได้ครับ
นะครับ
ตรวจสอบได้ นี่ครับ ถอดออกดู ครับตรวจสอบดูได้เลยครับ ครับขอบคุณมากครับ
ทำได้ งง ทำได้